กับไกด์ล้านนานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถ้ำลอดนะครับ หรือว่าถ้ำน้ำลอดนะครับ ที่ อำเภอปางมะผ้าครับ นี่ครับ ก็จะเป็นบริเวณปากทางถ้ำนะครับ ก็จะมี แพรออยู่นะครับ น้ำใสทีเดียวครับ นี่ครับ ไหลเข้า น้ำก็จะไหลเข้าไปในถ้ำนะครับนี่ครับ ก็ที่นี่สามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะครับ อาจจะมีบางวันเท่านั้นนะครับที่ที่น้ำเยอะแล้วก็เข้าไปไม่ได้ แต่โดยส่วนมากแล้วก็เข้าได้ครับ สำหรับค่า บริการนะครับสำหรับ ท่องเที่ยวถ้ำลอดหรือถ้ำน้ำลอดนี่คือห้าร้อยห้าสิบบาทครับต่อแพหนึ่ง หนึ่งแพนะครับผม ก็ผมเข้าใจว่าน่าจะนั่งได้มาสัก สี่ห้า คนครับต่อหนึ่งแพ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศ ด้านนอกนะครับ เรากำลังรอผมกำลังรอ อ่าพอดีคนนำทางนะครับกำลังจุดตะเกียงอยู่ นี่เรามาเก็บบรรยากาศ ปากทาง ถ้ำนะครับปากถ้ำ ปากถ้ำใหญ่ทีเดียวครับ
เดี๋ยวไปให้ข้างในก็ได้ค่ะ